นะคะเงียบนิดนึงค่ะไลฟ์สดนะคะ
ไป แล้ว
ไปเลย
ลูกขวบหนึ่งพอดีแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะเพิ่งครบวันเกิดมาวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยค่ะครบหนึ่งขวบแล้วโตไวมาก แป๊บเดียวเอง
รีวิวรีวิวการเป็นคุณแม่ค่ะหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะใบหม่อน
เหนื่อยมากค่ะ <laughs> เหนื่อยแล้วก็ก็สนุกดีค่ะมีมีน้องเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยแรกๆเนี่ยใบเลี้ยงเองหลังๆเริ่มรู้สึกว่าเออไม่มีเวลาดูแลตัวเองไม่มีเวลาให้ตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยมีพี่เลี้ยงมาช่วยเนี่ยค่ะวันนี้ก็เลยได้หนีออกมาทำผมสวย
แต่ก็คือดูลูกเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ใช่ค่ะมีพี่เลี้ยงอยู่ด้วยแต่ว่าก็เลี้ยงเองด้วยค่ะจะเป็นคนคอยแบบพี่เลี้ยงเขาจะมีเหมือนมีหน้าที่แค่ช่วยเราอุ้มดูน้องดูอะไรเงี้ยใช่เป็นผู้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะส่วนใบก็จะเลี้ยงเขา
เป็น ผู้ช่วย
ตลอด
อืมเรา เป็นยังไงบ้างหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่แบบพอเรามีลูกมาสำหรับตัวเรา
จริงๆถ้าเรื่องของการใช้ชีวิตอะใบก็ยังเหมือนเดิมนะคะเออแต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็อาจจะแบบเหมือนเราก็โตขึ้นแล้วก็มีอะไรก็คือต้องคิดอยู่แต่เรื่องลูกอะคำเนี้ยแบบฟังคนอื่นก็แบบเอออะไรมันจะขนาดนั้นเลยเหรอพอมาเจอจริงๆเออเราก็เป็นห่วงลูกแบบมากๆทำอะไรก็จะแบบ ก็จะแบบเอ้ยลูกก่อนดีกว่าเอาลูกก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหน อยู่บ้านแบบเลี้ยงแต่ลูกแล้วคือตัวเราเองอะไม่อยากห่างลูกไม่ใช่ลูกไม่อยากห่างเรานะเราไม่อยากห่างลูก
อ๋อ ถ้า
คากิมันน่ารักอะแล้วมันแสบด้วยอะ
เออ แต่เราความแสบสีแบบว่าเหมือนหลายๆคนก็แบบว่าเออเริ่มได้เห็นความซนบ้างจาก
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ที่ คุณพ่อเขาโพสต์เนาะ
ใช่โอ้จริงๆเริ่มแสบตั้งแต่ประมาณแบบเข้าสิบสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเนี่ยเขาก็แสบแล้วเรียกแม่ได้แล้วอะเรียกแม่ได้ตอนนี้เริ่มพูดว่าป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าลั่นบ้านเลยแบบป๊าป๊า แล้วก็ไปแล้วก็ทำเสียงไก่ อ่าแล้วก็ชอบแบบทะเลนด้วยความที่แบบเหมือนมองหน้าแม่แล้วก็แบบโยนจานข้าวอะไรอย่างเงี้ยหรือแสบแสบค่ะได้ได้พ่อหรือเปล่าหรือได้แม่
แต่ใครๆก็บอกว่าคุณพ่อเปลี่ยนไปเยอะนะเพื่อนในแก๊งก็บอกว่าคุณพ่อเปลี่ยนไปเยอะ
ใช่ใช่ค่ะจริงๆถ้าถ้าสำหรับคนอื่นอ่ะอาจจะบอกว่าเปลี่ยนแต่ของใบอ่ะเขาจะเสมอต้นเสมอปลายมากกว่าเขาจะเป็นอย่างตั้งแต่วันแรกจนถึงวันลูกครบหนึ่งขวบตอนเนี้ยเขาก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มขึ้นก็คือเหมือนใส่ใจลูกขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันมันมีมันมีช่วงที่เขาแบบละเลยลูกไปบ้างเราก็มีการแบบพูดคุยกันมีนอยมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติก็เลยแบบเออเขาก็ดีขึ้นปรับขึ้นแต่ว่าทำงานหนัก ทำงานหนักกว่าเดิมด้วยความที่มีลูกด้วยเราด้วย ทางครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องทำงานหนักนิดนึง
เพื่อนบอกว่าเพื่อนแบบว่าเลิกเล่นแบบดูจริงจังทะลึ่งตึงตังไม่มีแล้วอะไรแบบนี้เลย
ไม่มีเลยใช่ใช่มีมีคนพูดค่ะบางทีไปไปไปไหนกับเขาเขาบอกว่าเนี่ยแจ็คเปลี่ยนไปมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อย บางทีถ้าจะทำงานกลับไปทำงานไปบอกว่าเออกลับไปทำได้นะถ้าอยากจะกลับไปทำ YouTube แบบเดิมหรืออะไรเงี้ยเขาบอกไม่เอาสงสารเธอกับลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปทำทางด้านอื่นตอนนี้ก็ทำหนังด้วยหนังเขาก็กำลังจะ ได้เข้าโรงแล้วค่ะแต่ว่าวันไหนอันนี้ยังไม่รู้แต่ว่าเพิ่งเพิ่งโปรโมทโปรโมทไปวันนี้เลยใช่
คือก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่มีเวลาให้เรากับลูกมากเพียงพออะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราใช่ไหม่
ใช่ใช่ใช โอ้ทะเลาะกันแทบทุกวันค่ะเพราะว่าด้วยความที่เขาทำงานทุกวัน
ก่อนหน้า แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ก็ทำแต่ว่าใบก็เหมือนคุยกันว่าเอ้ยจะต้องมีเวลาให้เรากับลูกบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องจัดการเวลา manage เวลาของเขาให้ให้ให้มาอยู่กับลูกกับกับเราบ้างอะไรเงี้ย ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
น้องพูดได้แล้วหลงไหมคะเรียกป๊าป๊าได้ป๊าป๊าแบบหลงเลยไหม
โอ้ป๊าป๊าหลงเลยดีใจ แบบอุ๊ยเธอลูกเรียกลูกเรียกป๊าป๊าได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยบอกตั้งนานแล้ว <laughs> เขาเรียกได้ตั้งนานแล้วเธอเพิ่งรู้หรอ
มีอาการแบบออกไปทำงานแล้วอยากรีบกลับบ้านมาหาลูกบ้างไหม
มีมีค่ะเขาก็กลับมาเขาจะโทรบอกถึงบ้านแล้วนะบางทีไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็จะบอกถึงบ้านแล้วเล่นกับลูกก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดอย่างนี้เขาช็อต feel ไหม
อะไรนะคะ
หมายถึงพอเราพูดว่าลูกพูดได้ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเขาแบบอึ้งหรือแบบเออแบบสะเทือนไหม
ไม่หรอกเขาก็เป็นสไตล์แบบเอ้าหรอแบบเออเนี่ยเพิ่งได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนเขาเขาเคยได้ยินแค่ลูกเรียกแม่แม่แม่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คือป้าป้าดังมาก
เห็นหลายๆคนดูชอบชอบพกของลูกไปข้างนอกติดตัวไปด้วยไปดมไปกอดอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ็คมีไหมคะ
พี่แจ๊กอะไม่มีแต่ใบอะมี <laughs> จะชอบผ้าอ้อมแพมเพิร์สเขาอะไรอย่างเงี้ยเออติดผ้าอ้อมไปด้วย
ค่ะ
จะเป็นส่วนมากพี่แจ๊คไม่เป็นหรอกบางทีลืมหรืออะไรอย่างเงี้ยผู้ชายอะเนาะแต่ว่าผู้หญิงอย่างเราเราก็แบบเออเป็นแม่คนอะจะต้องมีแบบของลูกติดตัวไปบ้าง
ติดกลิ่นลูก
ใช่ เวลามีกล้องวงจรปิดก็จะดูลูกตลอดคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยติดติดลูกมากหนูอะติดติดมากกว่าพี่แจ๊คอีก
แต่เราก็ยังรับงานอยู่
รับรับค่ะถ้าถ้างานในวงการก็เอ่อมีบ้างค่ะส่วนมากตอนตอนเนี้ยจะเป็นงานรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับรับรีวิวแล้วก็ถ้ามีงานในวงการก็ถ้ามีโอกาสก็กลับไปทำได้
ละครหนังอะไรก็ยังรับ
รับเหมือนเหมือนเดิมค่ะถ้ามีโอกาสแบบว่าเออติดต่อได้ค่ะเกี่ยวกับลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาได้
แต่ก็ยังได้เห็นความแซ่บของใบหม่อนอยู่บ้าง
ก็
อะไรยังไง
หลังๆเริ่มกลับมาแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าลงลงรูปคากิแบบเยอะมากจนไม่รู้ว่าเป็นค่ะเป็นไอจีคากิหรือว่าของเรากันแน่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
ไอจีค่ะ feel แม่บ้านอะเนาะ
เออเราเราต้องอาจจะเอาลูกไปลงของตัวเองหน่อยนะส่วนส่วนของแม่ขอขอลงของแม่หน่อยอะไรเงี้ยอืมคือมีแต่รูปลูกไปหมดเลยอะรูปตัวเองแทบไม่มีเลยอันนี้จริงๆอืม
แล้ว feel แบบว่าพร้อมแซ่บเลยไหม
ก็
กลับกลับมาพร้อมแซ่บ
พร้อมค่ะพร้อมหลังคลอดก็จริงๆก็พร้อมเลยแต่ว่ามันโอกาสที่แบบจะไปถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะน้อยลงนิดนึงเลยแต่ก็หาเวลาแบบพาลูกไปเที่ยวแล้วก็เอาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายรูปลงบ้าง
จะต้องมีเวลาแยกไหมระหว่างแบบเรากับสามีหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแจ็คเองเขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรขอเป็นเวลาสามี
พี่แจ็คไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดว่าเออเราวันนี้ไปเที่ยวกันวันไหนว่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่วนมากเขาจะตามใจไป มากๆพี่แจ๊คอะคือถ้าถ้าพูดอะไรแบบดุอะไรเตือนอะไรเขาจะฟังหมด
หมายถึงเราคือ
ใช่หมายถึงเราเตือนไม่ใช่เขาเตือนไปนะใบอาจจะเป็นคนคอยเหมือนแบบคุมเขาในเรื่องแบบเอ้ยจะต้องมีเวลาจะต้องอย่างนั้นนะอย่างนี้นะอะไรเขาก็ฟังค่ะทำบ้างไม่ทำบ้างก็แล้วแต่เขา
แต่ใบก็คือเลี้ยงลูกเป็นหลักแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
ทำงานเป็นงานอดิเรก
ใช่ค่ะก็มีรับงานรีวิวกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังคากิก็รับงาน
รับค่ะทำตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังรับอยู่เรื่อยๆมีงานเข้ามาเยอะไหมคะน้อง
<laughs> รับอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ก็ก็ตั้งแต่คลอดน้องก็เยอะเยอะเหมือนกันค่ะก็ถือว่าตั้งแต่มีลูกก็ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากๆทั้งตัวใบแล้วก็พี่แจ็คเลย
อย่างไรพี่แจ็คก็คือล้างคราบรักเนาะ
ยังพูดอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะสอนลูกให้เหมือนเขา <laughs> ไม่ไม่รู้โตมาจะยังไงเลยลูกเนี่ย
เออแต่ก็ก็คือเหมือนเพื่อนก็พูดแบบว่ามันเหมือนเขาแบบ คือเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราก็ขนาดนั้นไหมอะ
ใช่ใช่
หรือว่าจริงๆเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วแต่คนไม่ค่อยเห็นอย่างนี้มากกว่า
อืม ก็ ใช่ใช่ใช่ในอาจจะข้างนอกอ่ะเขาจะคนละแบบกับอยู่ที่บ้านก็ได้อะไรเงี้ยคำเรื่องพูดกันพูดกันจาอาจจะเหมือนกัน <laughs> แต่หมายถึงว่าเรื่องแบบการปฏิบัติกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต่างกันอย่างเงี้ยแต่ของเราอะ ของใบก็ถือว่าเขาเปลี่ยนนั่นแหละเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแต่ว่าถ้าถามก็คือเขาเสมอต้นเสมอปลายมาตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว อืมก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเรื่องเขาเขาดีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ปี
แฮปปี้ค่ะ
แล้วตกลงเรื่องโรงเรียนลูกยังไง
ก็มีมีพาไปดูตั้งแต่เอ่อช่วงประมาณน่าจะเดือนสองเดือนที่แล้วค่ะพาไปจองโรงเรียนมาเพราะว่า
ไม่ไม่โรงเรียนวัดเนาะ
ไม่ <laughs> พ่อเขาบอกให้เรียนมาใบบอกเองว่าถ้ามีอีกคนหนึ่งอ่ะเรียนโรงเรียนวัดนะ
เออ
<laughs> เพราะว่าค่าเทอมหนักอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าให้ให้คากิเรียนนานาชาติค่ะ
อ๋อ
ใช่
โหจากโรงเรียนวัดเป็นนานาชาติเลยนะ
ก็ <laughs> ใช่ใช่ไม่ด้วยด้วยความที่ใบกับตัวพี่แจ๊กอะไม่ได้จบมานานาชาติอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้ามีลูกอะอยากให้ลูกเรียนดีๆสังคมดีๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอันนี้นะแต่ว่าหมายถึงว่าอยากให้ลูกแบบ
อืม อ่า
ได้ได้ได้เรียนแบบอยากได้ให้ได้ภาษาอะไรเงี้ยเออก็เลยให้เรียนนานาชาติค่ะก็เลยพาไปดูมา ค่าเทอมก็หนักหน่วง แต่คุณพ่อเขาบอกไหว
พอ อืมจริงๆนี่คือตอนที่พูดว่าโรงเรียนวัดนี่คือพูดเล่นหรือว่าพูดจริง
โรงเรียนอะไรนะคะ
ตอนที่แจ็คบอกว่าจะเออ
โรงเรียนวัด น่าจะพูดเล่นแหละหนูแปลว่าไม่ไม่น่าจะพูดจริงนะ <laughs> เพราะว่าใบไม่ไม่ให้เรียนอยู่แล้วก็ให้เรียนโรงเรียน
คือเราคุยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราจะให้ลูกเรียนนานาชาตินะ
ใช่ใช่แต่ว่าอะบอกบอกจริงๆว่าถ้ามีอีกหลายถ้ามีอีกคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็เรียนโรงเรียนธรรมดานะเออเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
แต่ทางคุณพ่อเขาก็ไม่ได้ บอกมาว่าอยากมีหลายคนหรือว่าเขาต้องการมีอยู่แล้ว
เขาเนี่ยค่ะเริ่มเริ่มมีพูดแบบนึกอะไรก็ไม่รู้นะอยู่ดีๆก็มาแบบ เธอเราเราอยากอยากมีลูกอีกสักคนไหมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าบ้านมันก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงอยากมีคนหนึ่ง ไม่เห็นหรอว่าเหนื่อยมากเลยนะ เขาก็บอกว่าเออก็รู้แต่ว่าเหมือนตั้งแต่พอคากิเริ่มโตเงี้ยค่ะเขาเห็นลูกนั่งเล่นกับพี่เลี้ยงนั่งเล่นกับเราคนเดียวอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าบ้านมันดูเงียบบ้านมันดูเหงาสงสารลูกที่ลูกเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยพาไปข้างนอกเขาก็กลัวแบบติดไข้ติดติดแบบโรคมาอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวโตมาเขาก็มีเพื่อนเองอะไรเงี้ยเออเราเราไม่ไหวใบใบเป็นคนพูดเองว่าใบไม่อยากมีแล้ว อืมแต่ตัวพี่แจ๊คอะพูดพูดค่ะว่าอยากมีเขาเขาอยากมีลูกสาวอีกคนนึง
อืม
แต่ใบบอกว่ารอให้คากิสักประมาณแบบสามขวบห้าขวบไปดีกว่าให้มันเหนื่อยทีละคนแบบจัดการให้เสร็จทีละคนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาจริงก็คืออยากก็ก็ได้แหละแต่ว่าขอขอขอเว้นนิดนึง
อืม ได้ได้ ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าถามว่ามีเลยไหมไม่ใบบอกพูดเลยไม่เพราะตอนนี้ก็คุมหนักอยู่เหมือนกันแบบไม่อยากให้ไม่อยากให้มียังยังไม่อยากให้มี มันด้วยอะไรหลายๆอย่างอะเนาะก็เลยแบบไปเลยบอกเขาว่าเออรอรอไปก่อนให้ทุกอย่างมันแบบลงตัวภาระทางใบด้วยทางเขาด้วยให้มันมันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบว่า เราคลอดมาแล้วโอ้โหเลี้ยงคนคนหนึ่งก็ก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกันนะคะก็เลยแบบเออรอให้มันอะไรมันเข้าที่ก่อนดีกว่า
เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะมันมันหนักนะ <laughs> คนมีลูกไปเข้าใจว่า ต้องมีคนเข้าใจแหละว่าเออ บางคนอาจจะแบบเหนื่อยทีเดียวไม่คนเดียวไปก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วเหนื่อยมากๆด้วย <laughs> ค่ะ ค่ะ
เขาเพิ่งขวบนึงอะเนาะ
ใช่
เขาสองคนจ้ะ